ต้องดูทีมนี้นะครับทีมป่าพจน์อีกทีนะครับนะครับ ครับป่าพจน์ชนะได้ก็ต้องไปนับคะแนนกับทีมป่าทีมนี่นะครับ มี
สู่ทีมเต็งได้หน่อยเด้อเนาะ
ตัวตบฝีมือดีอยู่หนึ่งคนนะครับตัวนี้ อ่ากันได้ครับที่ที่บอกว่าขนมจีนเชิญทุกขนมจีนอร่อยมากนะครับ เยอะหน่อยนะครับ ตบลูกนี้โอ้โหลูกนี้ตบให้น้องมันดูนะ ก็เป็นทีม เอ ที นะครับกับทีมขอ ไม่เหลือครับลูกนี้ ใช้ไม่ได้ก็ไปขายนะครับ <laughs> เจ้าของให้ฟรีห้ามขายต้องเอาไปใช้เท่านั้นนะครับ โอ้ โอ้โหตรงนี้ไม่เหลือนะครับ ชงฟาดไม่เหลือโอ้โหต้องแบบนี้นี่ซัมเมอร์ซอล ชงไว้ ไม่เหลือโอ้โหถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าหวานหวานนี่ เสิร์ฟกดดันด้วยนะครับโอ้ <laughs> เป็นไงชงไว้ชง ไม่เหลือโอ้โห นะครับ เราเล่นกันจริงจังนะครับพี่อ่อยให้นะครับยิ่งนี่นะครับจริงไหมนะครับดูลูกนี้นะครับ เรียบร้อยยัง โอ้ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ
ที่ไปเรื่องเอาแก้ว